สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นัดพิเศษนัดเคี่ยนเซียนสุชาติ เอาอีกแล้วครับเซียนสุชาติคราวนี้ถูก จองกินโต๊ะแล้วนะครับ มีผู้เล่นที่เป็น เซียนท่านหนึ่งนะครับ ต้องการจะพบกับเซียนสุชาติจัดให้ครับ ด่านนี้ก็ด่านที่หนึ่งนะครับ ไอ้ก้าวออกเดินแล้วด้วยความรวดเร็ว สไตล์ของ เกมที่เซียนสุชาติตั้งไว้เนี่ยครับรวดเร็วทันใจครับ ไม่ได้อึดอัดยืดยาดชักช้าเสียเวลา นะครับ เดินได้ไว ต้องมีไหวพริบปฏิภาณ จึงสามารถ สู้ได้นะครับ โอ้แป๊บๆนะครับ เซียนรายนี้ก็ ขึ้นฮอตได้แล้วครับ พอขึ้นฮอตก็ สามารถที่จะเล่นงาน เซียนสุชาติเซียนออนไลน์ได้นะครับ เซียนสุชาติก็ยังไม่กล้าที่จะ เข้าฮอตนะครับ แบบนี้โดนกินสองแล้วสำหรับ เซียนออนไลน์นะครับโดนกินสองแล้วก็ หมากก็จะน้อยกว่านี่คือความเสียเปรียบนะครับ ความเสียเปรียบเนี่ย เอาคืนยากนะครับระดับเซียนที่ ได้เปรียบแล้วยากที่จะคืนเปรียบให้นะครับ <laughs> ก็ต้องเสียเปรียบตลอดเกมแล้วก็พ่ายแพ้ในที่สุดนะครับ ดู ว่า เซียนท่านนี้จะเล่นงาน เซียนออนไลน์อย่างไงนะครับ ก็แลกแล้วแลกเพื่อตัดขา นะฮะ ให้เซียนออนไลน์นั้น มีไม้มือไม้น้อยลงนะครับ สมาชิกน้อยลง โอกาสที่จะแพ้ก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ต้องหลีกทางให้เข้าฮอต นะฮะ ถ้าเข้าฮอตได้2ตัวแล้ว เซียนออนไลน์ก็จบเกมครับ จบแล้วครับแบบนี้นะครับ รอแต่คณะกรรมการ เป่านกหวีดให้แพ้เท่านั้นเองนะครับ ครับก็ ดูนิดนึงนะครับว่าเซียนออนไลน์จะแก้ปัญหาอย่างไร ในสถานการณ์ที่หมาก ก็น้อยกว่าฮอตก็น้อยกว่านะครับ ครับไม่รอดแล้วครับไม่รอดแล้วอีกแป๊บเดียวก็คงจะเกมนะครับ นี่เข้าสู่เส้นนี้แล้วยากที่จะเอาตัวรอดได้นะครับ เสร็จครับเรียบร้อยครับ แรกนะครับก็ เป็น ฝ่าย ผู้ท้านะฮะเป็นฝ่ายชนะในกระดานที่1นะครับ ขึ้นนำนะครับผู้ท้าชิงขึ้นนำ 1-0 ครับ มาสู่กระดานที่2เป็นยังไงครับ ฮึกเหิมมากสำหรับ ผู้ท้าชิงนะครับเนื่องจากสามารถ ขย่มหรือว่าจัดการ เซียนออนไลน์ใน กระดานที่1ได้แล้วนะครับ กระดานที่2ที่3ก็อาจจะตามมานะครับเพราะว่า ความฮึกเหิม เรียกว่าเหิมเกริม <laughs> นะครับ ทำไงนะครับ ช้านิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมครับ มาเป็นกำลังใจให้ คลิปของมหาเก้าเล่าเรื่องได้ ทำคลิป เกมฮอตไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ แลก นะเล่นกันอย่าง ถล่มทลายกันนะฮะถล่มกันเลยไม่ยอมคิดยาว นะฮะ โอ้โห คราวนี้เซียนออนไลน์มีโอกาสที่จะแลก เพื่อจะเข้าฮอตแต่ว่าการแลกก็คือทำให้ตนเองเสียเปรียบ ครับดูนะครับ ระดับ ความละเอียด
Hmm.
ฮะ ความละเอียดของเซียนนี้ จริงๆนะครับไม่ใช่ธรรมดา นะครับคราวนี้ ในฐานะที่ นะครับ ก็จะ โดนกินก็จะหมดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะหมดไปเรื่อยๆ ยิ่งกินยิ่งหมดนะครับ ฮอตแข็งแกร่งเนี่ยครับ ก็คงจะควบคุมยากนะครับคราวนี้นะครับสำหรับ เซียน สุชาตินะครับ โดนกินแล้วครับ คงอีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานแน่นอน ครับคราวนี้ จบครับจบแล้วนะฮะจบแล้วครับ <laughs> แลกไปกินอีกนะครับถือว่า ผู้ท้าชิง นะครับนำห่างกระดานที่2นะครับ
ก้าวไกลมาแล้วก้าวไกลครับพี่น้องก้าวไกล
ครับ พี่น้องที่หาเสียงก็ผ่านไปมานะครับ ครับกระดานนี้ จบแล้วครับจบเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ นะจบแล้วครับเป็นผู้ท้าชิงขึ้นนำ 2-0 ครับ มากระดานที่3กระดานที่3เป็นยังไงครับเซียนสุชาติ จะสามารถตีตื้นขึ้นมาได้ไหมสักตาไหมครับ ผู้ท้าชิงเตรียมมาดีฮะ เตรียมการมาดี ไม่ได้เกรงศักดิ์ศรีของความเป็นเซียนออนไลน์นะครับ ทางเข้าฮอตก็ ราบรื่นด้วยนะครับ ทางเข้าฮอตราบรื่น เอาละคราวนี้นะครับโดนกินอีกแล้วนะครับ ฮอตก็โดนฆ่าแน่นอนโดนฆ่าแล้วฮอตนะครับเข้าฮอตไปก็ความหมายก็แทบไม่มี เข้าปั๊บ ถูกฆ่าปั๊บนะฮะ ตัวนี้ก็ออกมารอให้เขากินฟรีอีกนะครับ โอ้ถือว่าเก่งนะครับถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับผู้ท้าชิงนะครับ โดนแล้วครับ อย่างน้อยหนึ่งลูกหนึ่งตัวนะครับ ก็ยิ่งหมากเสียเปรียบแล้วนะสำหรับเซียนออนไลน์นะครับ เมื่อหมากเสียเปรียบทุกอย่างก็เสียเปรียบไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ก็รอเวลาเพียงว่า จะถูกจัดการตอนไหนนะครับ ไปแล้วครับ ก็ ครับ เดี๋ยวก็ไปเข้าฮอต2ตัวก็จบเฮกันนะสำหรับเซียนออนไลน์นะครับ เซียนออนไลน์ แผงฤทธิ์ไม่ออกครับ เข้าฮอต จะเข้าฮอตนะเข้าฮอต2ตัวแล้วครับสำหรับผู้ท้าชิงนะครับก็ถือว่าแทบ จะถือว่าชนะแล้ว 100% นะครับ เซียนสุชาติจะได้ ป้องกันตัวได้สักกี่ ตานะครับเดินอยู่นี่ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับการ ชมคลิปหมากฮอตไปเรื่อยๆนะครับออกให้กินแล้วครับ ปีน้ำห่าง 3-0 ครับผู้ท้าชิง มาสู่กระดานที่ 4 กระดานสุดท้ายสำหรับแมตช์นี้นะครับ เตรียมไว้ 4 กระดานครับ กระดานที่ 4 เรากำลังลุ้นอยู่ว่า เซียนออนไลน์จะตีตื้นคืนมาได้สักกระดานไหม หรือจะปล่อยให้แพ้ไป 4-0 ไปเลยนะครับ ครับอย่างว่าแต่เซียนออนไลน์ก็เป็นเซียนที่เขาตั้งหมากไว้นะครับไม่มีการแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าไม่ได้แก้นะครับ แต่ผู้เล่นนี่สามารถแก้ได้ เนื่องจาก เล่นสดๆนะครับ เล่นด้วยฝีมือตนเอง คราวนี้ทำไงล่ะครับ ผู้ท้าชิงคิดนิดนึงให้โอกาสให้เวลา
Hmm.
อ้าว ครับ โอ้โห เรียกว่า คราวนี้ก็เข้าฮอตแล้วก็ ลำบากแล้วครับ ลำบากแน่นอนสำหรับ เซียนออนไลน์นะครับเข้า โดนกินฟรีอีกหนึ่งตัวก็เสียเปรียบนะครับนี่คือ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่าจบแล้วนะครับ การ ท้าชิงกันในวันนี้จบแล้วครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ